พบกับเหมือนฝันในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกค่ะไปเริ่มกันที่งานอนุรักษ์และฟื้นฟูทุเรียนนนทบุรีกันก่อนเลยค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับทุเรียนค่ะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เห็นทุเรียนพันก้านยาวที่มีราคาแสนแพงเลยนะคะเพราะว่าปีที่ผ่านมาค่ะจังหวัดนนทบุรีถูกน้ำท่วมอย่างหนักทำให้สวนทุเรียนก็พังเสียหายไปเยอะนะคะเหลืออยู่รอดไม่ถึงสิบห้าไร่เท่านั้นเองค่ะ เขาก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะเพื่อจะให้ทุเรียนนนท์กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็มีการแจกต้นกล้าสายพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็หายากให้กับเกษตรกรค่ะอย่างเช่นพันธุ์กบแม่เฒ่ากบชายน้ำกำปั่นพวงย่ำมะหวาดนะคะแต่ว่าที่พิเศษค่ะก็คือสายพันธุ์กบตาขำทำไมจะต้องเป็นตาขำเหตุผลหนึ่งเลยง่ายๆละค่ะก็คือตาขำเนี่ยแหละเป็นคนปลูกส่วนอีกเหตุผลหนึ่งจะเป็นอะไรนะคะ
นะครับกบตะขำเนี่ยที่ว่าขำเนี่ยชื่อขำเพราะว่าเจ้าของผู้เพาะชื่อตะขำนะครับ
เราไปฟังคำอธิบายของเกษตรกรคุณลุงอดิศรฉิมน้อยกันเลยค่ะ
แต่ลักษณะที่ขำออกมาในงานก็คือว่ามันมีภูหลอกเยอะ ในทุเรียนหนึ่งลูกเราจะมีภูหลอกมีเนื้อแค่สามภูอีกสองภูหลอกครับ เวลาคนกินก็บอกเอ๊ะทำไมถึงเรียกตะขำบางทีก็ขำครับเพราะมันไม่มีเนื้อ
Okay. Okay. Yeah.
ใครที่อยากรับประทานทุเรียนพันธุ์ดั้งเดิมก็ต้องไปที่นี่นะคะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ